สวัสดีจ้า FC ที่รักจ้าวันนี้กุลปาลีกับพาพี่พาน้องมาชมสวนอินทผลัมเหมือนเดิมจ้ะเป็นจังไดจ้ะ สวนอินทผลัมนี่ก็คืออยู่กุฉินารายณ์เด้อจ้ะ30 ไร่จ้ะสวนอินทผลัมตรงจุดนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมด้วยกันนะคะ นี่จ้ะ สวนอินทผลัม นี่หยังล่ะ อ่านเอาเด้อจัน นี่แหละ
เป็นยังไงจ๊ะนี่คืออินทผลัมเด้อจ้ะอยู่กุฉินารายณ์ ป้าฮีแดงจ้ะ แซ่บแซ่บ เป็นตาสะอ่อนครับ ไปตื่นสะอ่อนจ้ะ ปลูกจะได้คักได้แน่อยู่นี่ประมาณ30 ไร่จ้ะ เดี๋ยวจะไปชมที่อื่นก่อนอีกนะคะอันนี้คือตัวอย่างซื่อๆได้จ้ะนี่ อะไรดีๆคุณละปาลีจ้ะ เบิ่งจังซี่ล่ะจ้ะแซ่บแซ่บจ้ะ
ส่วนตรงจุดนี้ก็จะเป็นฝรั่งจ้ะหมากสีดาบ้านเฮานี่ล่ะจ้า สีดา ใจแดงจ้ะเพิ่นเอิ้นสีดาแดงใจข้างในเป็นสีแดงจ้ะนี่ เป็นจังไดจ้ะ สวนเพิ่น ประมาณ30 ไร่เพิ่นก็สิได้จัดสรรก็จัดสรรเป็นปลูกฝรั่งด้วยปลูกอินทผลัมด้วยปลูกมะพร้าวจ้ะ เดี๋ยวก็จะ มีมะพร้าวด้วยผสมผสานจ้ะนี่คือสวนเกษตรจ้ะ สวนเกษตร อยู่ที่ กุฉินารายณ์จ้ะนี่ ฝรั่งจ้ะอันนี้เป็นฝรั่งนะคะ นี่ห่ออ่อนตอนแตนไว้ก็เพื่อจะกันแมลงเข้าไป กัดไปกินนะจ้ะนี่คือสวนเกษตร สวนอินทผลัมปลูก ฝรั่งด้วย มีมะพร้าวแล้วก็อินทผลัมอันนี้ก็เป็นฝรั่งนะคะ อยู่ สุกุฉินารายณ์ว่าซั่น ข่อยก็เทิงเว้าผิดเว้าถูกเนาะนี่ ไปเบิ่งสวนเพิ่น ไปเรียนรู้ว่า จะเอามาใช้ หรือว่า อยากปลูกอยากหยังกะไปเบิ่งไปชมแบบนี้ล่ะจ้ะ ถ้าเราไม่ไปดูก็จะไม่รู้ว่าทำยังไงแบบไหน จังเอามาประกอบ ในกิจวัตรประจำวันสำหรับการเฮาอยากปลูกอยากฝังนี่เนาะจ้ะ ส่วนตรงจุดนี้ก็จะเป็น อินทผลัมจ้ะปลูกผสมผสานแต่ก็ ทำเป็นคนละโซนอยู่นะคะอินทผลัมต้นใหญ่ จักปีละเนาะประมาณ5-6 ปีแล้วจ้ะ อันนี้ก็คือได้ผลผลิตแล้วนะคะอยู่ที่ กุฉินารายณ์จ้ะโอ้เป็นตาสะอื่นสะอ่อนคักจ้ะ อันนี้ก็จะได้ตัดผลผลิตนะคะ ก็จะมีพันธุ์บาฮีแดง บาฮีเหลืองสั่น บ่แม่นฮีเหลืองนี่จ้ะบาฮีเหลือง เว้าซ่าๆเด้อจ้ะมันสิเว้าผิดเว้าถูก อินทผลัมอยู่กุฉินารายณ์จ้ะ ก็ได้ไปชมสวนเพิ่นนั่นล่ะจ้ะเพื่อว่าเฮาอยาก นี่ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆสวนอยู่นี่เพิ่นว่า30ไร่แต่ว่าข่อยว่ามันบ่แม่นดอกกะ ประมาณ50ไร่พุ่นละจ้ะ สุดอลังการมากๆสวนอินทผลัมอยู่กุฉินารายณ์ตอนนี้ก็ได้ผลผลิตแล้วนะคะ เก็บ ผลิตส่งกระจาย ขายไปทั่วประเทศแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์เจ้าของสวนจ้ะว่าเพิ่นสิ อธิบายหรือเว้าอีหยังสู่เฮาฟังแน่นอจ้ะพบกับเจ้าของสวนเลยจ้า
อัน
มาเบิ่ง
บ่สำคักมันก็
พันธุ์โคนิซี่
รสชาติฝาด
สีแดงงามคักงามแน่นี่เพิ่นให้ชิม สุดยอดความกรอบ หวาน โคนิซี่ อินทผลัมจ้ะ สุดอลังการจ้ะ สวนอินทผลัม อยู่นี่ประมาณ30ไร่ จะเอิ้นสอนค่ะ กุฉินารายณ์เด้อ กุฉินารายณ์สวนอินทผลัม ที่ขันนี่บ่ต้องบรรยายเด้อ ได้ดีมากๆคุณปลูกจนว่าต้น สูงเทอเลอร์ซ้ำต้นมะพร้าวแล้วจ้ะ นี่ฮอดป่าดอกมงดอกไม้ ดอกมงดอกไม้ประดับใส่อย่างดี จุดที่จะบรรยายนะคะวันนี้กุลปาลีพา พี่พาน้อง มันไม่ถ่ายดอกกระเจียว ใช่นี่ตรงนี้ ตรงนี้แหละ อลังการมากๆสุดยอดมากๆ สวนอินทผลัม อยู่กุฉินารายณ์
ส่วนตรงโซนนี้ก็จะ เป็นสถานที่เพิ่น อยู่นั่นล่ะจ้ะ นี่ ก็จะ ประดับประดาไป ตามถนนปาดเห็ดอีหยังล่ะจ้ะเห็ดอีหยังเต็มดินเต็มหญ้าอยู่ เห็ดกินบ่ได้ดอกจ้ะ อันนี้ก็มะพร้าวนะคะมะพร้าวก็จะ ปลูกข้าวพร้อมจะปลูกข้าวปลูกหมากพร้าวหลายจ้ะนี่ปาดได้ผลคักได้ผลแน่ นี่คือชาวเกษตรกรนะคะชาวเกษตรกรอยู่พูนน่ะได้ของฝากพร้อมจ้ะ ได้ของฝากจากสวน อินทผลัม มะพร้าวนี่จ้ะ ได้ผลผลิตเบิดสวนสุอย่างจ้ะ นี่คือคนขยันเนาะค่ะพุ่นล่ะน้ำทากะบ่อึดบ่อยาก ผลผลิต เต็มหัวเต็มสวน สนุก ขาย ใส่ใจนี่จ้ะ เป็นจังใดเนาะเป็นตะเอามาเฮ็ดเป็นตัวอย่างบ่จ้ะ ถ้าบ่ขี้คร้านเฮาก็เอามาทำเป็นตัวอย่างหรือว่ามาปรับปรุง ใช้ชีวิตอยู่กับหัวกับสวนนี่แหละจ้ะ ก็ไปดูได้นะคะสวนอินทผลัม กุฉินารายณ์จ้ะอยู่กุฉินารายณ์สวนสถาพรนะ อินทผลัมเพิ่นนี่ ปลูกไปเบิดจ้ะนี่หน่อไม้หน่อมีก็ปลูกเบิดพุ่นล่ะ เป็นตา เอามาปรับใส่ในชีวิตสำหรับคนที่รักธรรมชาตินะคะ พุ่นล่ะหน่อไม้เป็นตะแกงแสบแท้ปาดหน่อบักใหญ่จ้ะปาด เห็นแล้วก็น้ำลายไหลแกงแซ่บๆได้จ้ะหน่อไม้ก้อยก็แซ่บอยู่ปลูกกล้วยพร้อมจ้ะคุณปลูกกล้วยพร้อม banana coconut บักนัดอันนี้ก็ rice ปลูกข้าวเด้อจ้ะอันนี้ก็เป็นข้าว rice พูดแล้วโอ้ย เป็นจังไดจ้ะ สถานที่เพิ่น ไร่นาสวนผสมปลูกวัตถุสิ่งทุกอย่างบักนัดพร้อมปลูกข้าวปลูกน้ำปลูกอินทผลัมปลูก ฝรั่งด้วยนะคะเป็นจังไดน้อจ้ะเป็นตะเบิงแต่เป็นตะชมว่านี่จ้ะเจ้าของสวน ใจดีจ้ะสวัสดีจ้า เจ้าของสวนเพิ่นน้อจ้ะสัมภาษณ์หลังจากสัมภาษณ์เพิ่นเรียบร้อยเพิ่นก็ย่างเลาะเบิ่งชมศอกชมสวนวันนี้ สถานที่อาจจะจื้นจื้นแฉะแฉะหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้มีฝนลินลงมาปลอยปลอยนะคะนี่จ้ะ เป็นจังไดน้อ ชมหัวชมสวน สำหรับคนที่รักธรรมชาติ ชมสวนเกษตรนี่ล่ะเกษตรคักๆจ้ะ อยู่แบบนี้เป็นยังไงจ้ะมีความสุข สำหรับคนที่ชอบนะคะ คนที่มักแสงสีก็คงจะอยู่บ่ได้ละจ้ะแต่สำหรับคนที่ชอบ อยู่หัวอยู่สวนก็จะมีฟิลบรรยากาศแบบนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นี่ละจ้าอินทผลัมสวนมะพร้าว สวนอินทผลัมแล้วก็เป็นเกษตรสวนผสมไร่นาสวนผสมมีทุกสิ่งทุกอย่างเลี้ยงปูเลี้ยงปลา มีเมิดจ้ะเป็นจังใดอันนี้ก็ฝรั่งจ้ะ สวนบักซีดาจ้ะบักซีดา สวนฝรั่ง เอาบาดนี้ข้อยสิพาไปสอหรือว่าถามเจ้าของสวนเด้อจ้ะ
อินทผลัมอยู่ในนี่ จักไร่
ก็ น่าจะประมาณ20ไร่แหละครับ
20ไร่
ครับ
ปลูกมาได้จักปีครับ
อินทผลัมมันมี ทั้งสองโซนครับมีโซนนี่ปลูกมาแล้ว3ปีครับโซนปลูกมาได้10ปีก็มีที่กับ บาฮีครับ อันนี้บาฮีมันสิออกลูกเหลืองๆครับ
ตัวนี้บาฮีเหลือง
แม่นครับ
ราคาคนอินทรีย์กับบาฮีเหลืองนี่อันใดเป็นราคาที่ดีกว่ากัน
พอๆกันครับขายราคาเดียวกันครับ
โอ้ ปัจจุบันนี้เขาเปิดหน้าฟาร์มอยู่นี่ ขายในสวนนี่เขาขายกิโลละเท่าไหร่
ครับ ช่วงนี้ก็ลงมา150แล้วครับ
150 บาท
ครับ
โอ้พี่น้องเกษตรกร
ถ้า ราคาส่งก็ถูกลงไปกว่านี้แล้วครับ
คันสมมุติว่า พี่น้องแม่ค้าพ่อขายเฮานี่อยากเหมา เอาได้หลายจังซี่ไปจำหน่ายเฮาก็มีส่วนลด
ครับ แม่นครับแม่นครับให้กำไรครับ
แม่นบ่ครับ โอ้เพราะว่าเฮารู้จักอยู่แล้วเนาะเพราะ
ครับแบ่งกันแบ่งกัน
เฮาเป็นเจ้าของสวน
ครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณ7ครับประมาณ7 8
ฝั่งนี้เป็นใหม่หรือว่าฝั่งนี้เป็นสวนเก่าหรือสวนใหม่
สวนอันนี้เป็นสวนนั่นใหม่ครับเป็นปีที่3อัน ซุ้มปลูกชุดแรกมันสิเป็น10ปีแล้วครับอยู่โซนพุ่น้
โอ ต้นต่อไปกันนะครับพี่น้องครับที่นี่มีกันเนี่ยที่เกือบ30ไร่
นะครับ
เป็นอินทผลัมรุ่น ตัวนี้ก็เป็นไซส์เดียวกัน แม่นบ่คุณพ่อโอ้พี่น้องครับพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับ
จัมโบ้ เวลากินนะครับ
เพิ่นมีวิธีกินบ่พ่อ
ถ้าพันธุ์นี่กัดข้างครับให้มันถึงเม็ดให้มันถึงเม็ดเลยนะครับ
ซี่บ่ครับ กัดจังซี่บ่ครับ
แม่น
อ๋อเพิ่นเอิ้นว่ากัดไล่ขวาง
ครับ
นี่ อื้อหือ แซ่บ แซ่บอีหลี สุดยอดนะครับพี่น้อง คุณนายกินกันนะเป็นไง
ชิมได้ครับชิมได้ครับ
ชิม
มันยังไม่ได้หล่น
ลูกหลายๆบ่ปิดชิมเลยครับ
นะ
ปิดกินเลยลูกไล่
ลูกออกหลายๆเหลืองๆครับ
โอ้โห
ต้นนี้ตัดไปแน่แล้วบ่ค่อยยังหลายปานใด
นี่จ้ะ
ครับผม
สุดยอดคุณ
อ๋อ
ปาด
กัดกัด
แซ่บคักแซ่บเนี่ย
กัดกัดกัดให้ถึงเม็ดครับ กัด
อืม
คำใหญ่ๆให้ถึงกลางเม็ด
โอ้แซ่บคัก แซ่บคักเกือบสุดสายตาพี่น้องครับคุณสวนเพิ่นสอนหลายพุ่น
แซ่ บแซ่บจ้ะ
ครับ
เดี๋ยวพ่อไปเบิ่งด้านล่างอีกนะครับพี่น้องครับ
ก็มาแซ่บคักแซ่บเนี่ยจ้ะอินทผลัมพันธุ์หยังจ้า
อันนี้สายพันธุ์บาฮีครับ
บาฮีจ้าบาฮ
บา
ี
ครับ
ฮีเหลือง
บาฮีเหลืองเขาต้องเว้าซ่าๆ
ครับเนื้อเยื่อบาฮีครับ
อันนี้เอาเนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อบาฮีครับ
เนื้อเยื่อ บาฮี
ครับ
บาฮีเหลืองจ้ะ แต่ว่าอยากบรรยายแซ่บคักแซ่บแน่นี่จ้ะ เดี๋ยว ไปดูอีก ป๊าด เอามาแซ่บคัก ข้อยแต่ก่อนหน้านั้นฉันก็บ่ บาดนี้พอมาชิมเบิ่ง ก็เลยรู้ว่า
มาเหมา เจ้าเลยให้มาถ่ายบอก เอฟซีเขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าก็สิแม่ค้าแม่ขายเขาเจ้ามาเหมาสวน หมู่นำเขาเจ้า
ครับ
ก็มีหน้าที่แต่ถ่าย เอาไปพุ่นกัน
สิเป็นบักสีดาไส้แดงตัวนี้
โอ้
บักสีดาธรรมดาเด้ เดี๋ยวจังได้ซิม
ราคาดีตัวนี้
ครับ